สวัสดีค่ะวันนี้นะมาอัปเดตโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ของกองทัพอากาศกันนะคะเพราะว่านี่ก็สิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะกองทัพอากาศโดยผู้บัญชาการทหารอากาศบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ภายในเดือนมิถุนายนอย่างที่เคยบอกไว้นะอาจจะต้องเลื่อนไปถึงเดือนกรกฎาคมหรืออาจจะต้นสิงหาคมค่ะ เหตุผลสำคัญประการหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันทางการค้าระหว่างซาบของสวีเดนฮะกับทางล็อกฮีดมาตินของสหรัฐฮะที่เสนอขาย F16 บล็อก 70 ฮะที่สู้กับทางกริปเพนนะฮะ เพราะดูเหมือนต่างฝ่ายต่างจะยังกักกันอยู่นะคะคือในการเสนอต่างๆมาเนี่ยเหมือนกับว่าจะกักไว้เพราะกลัวอีกฝ่ายรู้แล้วก็จะมีการบลัฟกลับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะเพราะว่าในระหว่างที่มีการ ยื่นข้อเสนอมานะคะจากทั้งสองฝ่ายถึงกองทัพอากาศเนี่ยปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างขอเวลาในการที่จะเสนอ ข้อเสนอต่างๆเพิ่มขึ้นอีกอันนี้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารู้ว่าอีกฝ่ายเสนออันนี้รู้ว่าอีกฝ่ายเสนออันนี้ก็เลยต้องมีการเสนอเพิ่มนะคะผบ.ทอ.ก็เลยบอกว่าต้องรอเอกสารเพิ่มเติมนะคะจากทางทั้งสองฝั่งเลยนะคะเพราะว่ากองทัพอากาศยึดหลักการเดิมก็คือว่าไม่เอาข้อเสนอปากเปล่านะปากเปล่าไม่เอาต้องเอามาเป็นเอกสารที่ชัดเจนฮะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยแสดงออกแล้วเรียกว่ามีความแนวโน้มนะคะว่าจะเลือกกริปเพนของสวีเดนนะคะ แต่ทางสหรัฐก็ไม่ยอมแพ้นะคะโดยในสัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงสัปดาห์นี้นะคะมีความเคลื่อนไหวของท่านทูตกอเด็กนะคะอย่างเขาเรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ไปพบกับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีผู้บัญชาการทหารอากาศแล้ว แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนเนี่ยนะก็ได้พูดคุยกับคุณสุทินคลังแสง แต่ว่าก็มีเรื่องเมาส์นะคะว่าการพบปะพูดคุยกับคุณสุทินคลังแสงเนี่ยเดิมนะคะมีการนัดหมายว่าจะไปเจอกันช่วงประมาณสักบ่ายสามนะคะที่กระทรวงกลาโหมแต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคุณสุทินโหวิ่งหลายงานประมาณ 3-4 งานเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงไปเยี่ยมที่อู่กรุงเทพแล้วคุณสุทินเนี่ยก็เกิดอาการปวดหัวนะคะคืออาจจะมึนหรือนอนไม่พอหรืออะไรไม่รู้นะก็เลยนะคะไม่ได้พบกับท่านทูตกอเด็กแต่ใช้วิธีคุยกันผ่านซูมนะคะคุณสุทินก็เข้าไปที่กระทรวงกลาโหมส่วนท่านทูตกอเด็กเนี่ยก็คุยผ่านซูมมา ซึ่งอันนี้นะก็เป็นที่จับตามองและวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะว่าเอ๊ะคุณสุทินเนี่ยไม่อยากจะเจอหน้าท่านทูต หรือเปล่านะคะเพราะคุณสุทินเองก็น่าจะรู้ทิศทางของกองทัพอากาศดีนะว่ามีแนวโน้มที่จะเลือกกริปเพนจากสวีเดน แต่ในเมื่อท่านทูตสหรัฐเนี่ยมาขอเข้าพบก็ต้องให้พบแต่จังหวะว่าเกิดปวดหัวพอดีมึนฮะก็เลยขอเป็นการคุยผ่านซูมแทนซึ่งแน่นอนการคุยกันผ่านจออย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้อรรถรสอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ทางฝ่ายสหรัฐเนี่ยก็ยังย้ำในข้อเสนอเดิมๆนะฮะคือเรื่องของการให้เงินกู้ FMF นะก็คือ Foreign Military Financing โดยให้กู้ระยะยาวถึง 12 ปีนะกองทัพอากาศจะกู้ 3 ปี 5 ปี 7 ปี 9 ปีหรือ 12 ปีก็ได้โดยคิดดอกนะจากเดิมที่ร้อยละ5นะก็ลดให้ 0.5 ก็เป็นเหลือร้อยละ 4.5 เท่านั้นซึ่งเคยเสนอกับผบ.ทอ.มาแล้วแต่มีข่าวว่าผบ.ทอ.เนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะกับข้อเสนอนี้เพราะจะต้องไปจ่ายดอกเบี้ยระยะยาวนะคิดคำนวณแล้วก็ไม่ได้ถูกกว่ากันเท่าไหร่ ท่านทูตสหรัฐคุยกับคุณสุทินครั้งนี้ก็เลยมีข้อเสนอใหม่ ข้อเสนอใหม่ที่ว่านี้นะก็คือเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกกำลังพล ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะก็เรื่องเกี่ยวกับ Data Link นั่นเองนะฮะก่อนหน้านี้เราคงทราบกันดีนะคะว่ามีการเปิดในส่วนของ NATO เนี่ยนะคะก็มีการเปิดเรื่องของ Data Link หรือว่า Link 16 แล้วซึ่ง Gripen น่ะก็สามารถใช้ Link 16 ได้แล้วข้อเสนอพิเศษของทาง Gripen ก็คือการให้ National Data Link นะฮะ ให้ลิงก์ที่เป็นอิสระของกองทัพอากาศเอาไปทำอะไรเอาไปพัฒนาเองโดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร เพื่อที่จะบลัฟในส่วนของสหรัฐนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยทางกองทัพอากาศจะต้องขออนุญาตหรือว่ารายงานกองทัพอากาศขออภัยรายงานทางสหรัฐทุกเรื่องเลย เรียกได้ว่าไม่เป็นอิสระ เรื่องนี้นะทำให้สหรัฐเห็นแล้วว่านี่เป็นจุดอ่อนสำคัญของฝ่ายสหรัฐ ก็จึงมีการเสนอในเรื่องนี้นะคะนอกเหนือจากที่เคยเสนอนะคะเรื่องของการให้ทุนในด้านการศึกษาต่างๆให้กับฝ่ายทหารทุกเหล่าทัพ ทางสหรัฐเองก็ลองถูกลองผิดมาหลายครั้งนะคะเพราะว่าเสนอเรื่องเงินกู้ FMS ที่ขออภัย FMF นะคะที่ ลดดอกเบี้ยให้ 0.5 นะฮะแล้วก็ให้กู้ระยะยาวเนี่ยแต่ดูเหมือนกองทัพอากาศก็ไม่สนใจเสนอทุนให้ก็ไม่โดนใจเท่าไหร่สหรัฐรู้แล้วว่าสิ่งที่ทางกองทัพอากาศอยากได้คือความอิสระในการใช้ Tactical Data Link ซึ่งเป็นจุดที่ทาง Gripen เนี่ยได้เอาจุดนี้เนี่ยมาโจมตีนะฮะเขาเรียกว่ามาบลัฟกับทางสหรัฐทาง F16 เนี่ยมาโดยตลอด ดังนั้นฮะสหรัฐจะมาหวงลิงก์16หรือว่าลิงก์อะไรต่างๆไว้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแล้วนะฮะเพราะถ้าสหรัฐฮะให้ข้อเสนอในเรื่องของการเปิดลิงก์16หรือว่าลิงก์ที่มีอยู่นะฮะที่บอกว่ามีมูลค่า 8,000 ล้านให้กับกองทัพอากาศเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะกองทัพอากาศก็พร้อมที่จะพิจารณาอยู่นะฮะแต่อันเนี้ยมันก็สูสีกับข้อเสนอของ Gripen นะฮะที่เขาจะเปลี่ยน Erieye แล้วก็อัปเกรดให้ในงบประมาณ 6,000 ล้านบาทให้ด้วยนะฮะ ฝ่ายสหรัฐนี่ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะในฐานะที่เป็นชาติมหาอำนาจและในฐานะที่นะฝูงบินที่จะต้องถูกทดแทนเนี่ยก็คือฝูงบิน F16 ฮะจากกองบิน1โคราชนั่นเองเพราะถ้ากองทัพอากาศเลือกกริพเพนเพื่อมาทดแทนเครื่องบิน F16 ที่กองบิน1โคราชเนี่ยก็เหมือนสหรัฐสูญเสียอธิปไตยในด้านเครื่องบินรบ อย่างที่บอกนะว่าทางซาบเนี่ยหรือก็ทางกองทัพอากาศบางส่วนเนี่ยก็เริ่มคิดเลยว่าเอ๊ะถ้าอยู่กองบิน7เนี่ยก็จะเป็นฉลามอันดามันใช่ไหมแต่ถ้าไปอยู่กองบิน1ที่โคราชเนี่ยนะเป็นกริพเพนไปอยู่เนี่ยจะใช้เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์อะไรจะใช้ฉลามอันดามันก็ไม่ได้แล้วนะกองบิน1เนี่ยเป็นไทเกอร์จะใช้อะไรอันนี้ก็น่าติดตามอย่างมากฮะและอย่างที่บอกนะคะว่าทางซาฟเนี่ยถ้าขายฝูงนี้ได้เป็นฝูงที่2เนี่ยเขามองข้ามช็อตไปถึงฝูงที่3แล้วนะคะยิ่งถ้าเขาวางระบบ Network Centric แล้วก็ภาคพื้นภาคอากาศภาคพื้นดินได้หมดนี่นะคะในอนาคตเนี่ยกองทัพอากาศอาจจะไม่ใช้เครื่องบิน F16 ของทางสหรัฐเลยเท่าที่ทราบนะตอนอันนี้กระซิบกันเลยนะคะว่าทางซาบสวีเดนเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าแต่งตั้งโยกย้ายนะคะ พนักงานของเขานะเพื่อให้ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะเป็นเทอมระยะยาว 3-5 ปีเลยทีเดียวอันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทาง ซาบเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่ากองทัพอากาศเนี่ยจะเลือกซาบสวีเดนแน่นอนฮะกริพเพน แล้วเท่าที่ทราบนะคะกริพเพนเขาเคลียร์ทางทุกสายเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณสุทินเมื่อวานนี้ปวดหัวนะแล้วก็ขอที่จะไม่เจอหน้าท่านทูต สหรัฐฮะแต่ใช้วิธีคุยผ่านออนไลน์นะคุยผ่านซูมแทน ไม่รู้ว่าคุณสุทินกลัวว่าทางสหรัฐจะทวงเรื่องจดหมายที่ท่านทูตเนี่ยส่งให้นายกรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีการตอบรับตอบกลับใดๆทั้งสิ้นอย่างที่บอกนะว่าสหรัฐรุกหนักโดยใช้ท่านทูตเนี่ยแหละนะคะทูตกอเด็กโรเบิร์ตเอฟกอเด็กเนี่ยแหละในการเคลื่อนไหวนะไปพบทุกส่วนเลยนะคะสหรัฐนี่เขาก็ช่วยกันนะคะเพราะว่าตอนที่ประชุมแชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์เนี่ยลอยออสตินนะคะรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็พบพูดคุยกับคุณสุทิน ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะผบ.กองกำลังภาคพื้นแปซิฟิกนะคะก็ได้พูดคุยกับบิ๊กออฟนะคะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะในการเสนอข้อเสนอต่างๆนะที่จะไม่ใช่ให้แค่กับกองทัพอากาศแต่จะให้กับทุกเหล่าทัพรวมถึงทัพไทยด้วยโดยเฉพาะเรื่องทุนการศึกษาทางทหารเรื่องที่นั่งเรียนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่าทางกองทัพอากาศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้น้ำหนักในข้อเสนอนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเขาต้องมองว่ากองทัพอากาศต้องได้ประโยชน์แล้วก็ประเทศได้ประโยชน์จากเรื่อง offset policy นะคะเรื่องของ offset package ให้ได้มากที่สุด ซึ่งจุดนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าในส่วนของสหรัฐเนี่ยเสียเปรียบนะเรื่องของ offset policy เรื่องของ offset package เพราะว่าติดในเรื่องของ FMS นะคะเรื่องของการช่วยเหลือทางการทหารนะคะแต่ว่าทางสวีเดนนะคะทางซาบนี่โอ้โหเสนอเต็มที่นะคะ100ถึง 150% เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็รอให้คณะกรรมการของทางกองทัพอากาศนะคะซึ่งนำโดยท่านพลอากาศโทวชิรพลเมืองน้อยเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศเนี่ยเป็นคนเลือกแบบนะคะโดยในนามของคณะกรรมการซึ่งก็เชื่อว่าจะเชื่อมโยงกับการชี้แจงงบประมาณของกองทัพอากาศนะคะในส่วนของชั้นกรรมาธิการนะคะซึ่งจะเป็นช่วงนั้นพอดีนะคะแล้วก็คาดว่าอย่างเร็วเนี่ยก็คือกลางกรกฎาคมนะคะช้าสุดก็คือต้นสิงหาคมที่กองทัพอากาศเนี่ยจะมีการประกาศนะคะให้ทราบอย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้นะคณะกรรมการของกองทัพอากาศก็คงคิดหนักเหมือนกันนะคะกับข้อเสนอล่าสุดของทางสหรัฐนะที่เพิ่มเติมมาในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะทั้งเรื่องของลิงก์นะแล้วก็เรื่องของการผลิตเครื่องบินนะคะจึงมีการเชิญคุณสุทินเนี่ยไปเยือนสหรัฐนะเพื่อไปดูการผลิตเครื่องบิน F16 เลยทีเดียวนะคะไม่ใช่แค่ไปดูนะคะแต่ถ้ากองทัพอากาศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบิน F16 เนี่ยนะคะทางสหรัฐเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องบิน F16 ให้กับ กองทัพอากาศแล้วก็มีการฝึกกำลังพลด้วยนะเรียกได้ว่าทั้งในส่วนของเครื่องบินแล้วเรื่องของลิงก์เลยนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นไม้เด็ดไม้ตายสุดท้ายของทางสหรัฐนะเมื่อเพราะฉะนั้นรอดูนะคะว่าตอนนี้กองทัพอากาศบอกว่าให้ทางสหรัฐเนี่ยเสนอมาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะไม่ใช่แค่การพูดคุยนะไม่ว่าจะคุยกับผบ.ทอ.หรือว่าคุยกับคุณสุทินนะต้องมาเป็นเอกสารนะแล้วเราก็ต้องมารอดูนะว่าเมื่อสหรัฐเสนอมาแบบนี้เนี่ย ซาบกริพเพน จะมีการเกทับหรือเสนออะไรให้มากกว่านี้หรือเปล่าแหมในอีกมุมนึงเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ เขากำลังแย่งชิงเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามมีข้อเสนอที่คิดว่า จะโดนใจทางกองทัพอากาศไทยมากที่สุดแล้วก็ประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้กองทัพอากาศเลือกเครื่องบินที่ดีที่สุดนะสมรรถนะดีที่สุดคือถ้าพูดแบบนี้ก็คือ F16 นะสมรรถนะถ้าในเชิงสมรรถนะนะแต่ถ้าในเชิงของ ทุกอย่างนะคะแนน1 2 3 4เนี่ยนะฮะ เครื่องบินไหนเหมาะสมที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง offset policy หรือเรื่องสมรรถนะที่อาจจะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยรอดูนะว่าสหรัฐทางกองทัพอากาศเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวในกองทัพอากาศจะยังคงเป็นการเลือกกริพเพนจากสวีเดนเช่นเดิมก็ตามนะแต่ว่า เมื่อสหรัฐเขาสู้มาขนาดนี้นะก็ต้องรอดูว่าจะทำให้กองทัพอากาศเปลี่ยนใจได้หรือไม่คะ